สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะคะ จะมานำเสนอเรื่องดนตรีในยุคสมัยของโรแมนติกนะคะ What is romantic นะคะคำว่าโรแมนติกในทางดนตรีมักให้ความหมายว่า ลักษณะที่ตรงกันข้ามกับดนตรีคลาสสิกกล่าวคือโรแมนติกจะเน้นที่เนื้อหาเน้นที่อารมณ์ค่ะความเป็นมาของดนตรียุคโรแมนติกนะคะ ยุคโรแมนติกในยุคนี้ใช้ดนตรีเป็นเครื่องแสดงออกทางอารมณ์อย่างเต็มที่ ทุกๆ อารมณ์สามารถถ่ายทอดออกมาได้ด้วยเสียงดนตรีอย่างเห็นได้ชัด จะเน้นเนื้อหาว่าดนตรีกำลังจะบอกเราเรื่องอะไร ให้ความรู้สึกอย่างไร เช่น แสดงออกถึงความรัก ความโกรธ และความโศกเศร้าเสียใจ หรือความกลัวค่ะ สำหรับบทเพลงที่คีตกวีได้พยายามถ่ายทอดเนื้อหามาจาก คำประพันธ์นะคะ หรือบทร้อยกรองต่างๆ แล้วพรรณนาสิ่งเหล่านี้ออกมาด้วยเสียงของดนตรีอย่างเหมาะสมนั้น จะเรียกบทเพลงแบบนี้ว่า Symphonic Poem ต่อมาภายหลังเรียกว่า Tone Poem ค่ะ
ลักษณะทั่วๆไปของดนตรีในสมัยโรแมนติกนะคะ ก็จะมีหนึ่งคีตกวีในสมัยนี้นะคะ จะมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นค่ะ สามารถแสดงถึงความรู้สึกความนึกคิดของตัวเองได้อย่างมีอิสระนะคะสองใช้อารมณ์แล้วก็จินตนาการของตัวเองนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานค่ะสามนะคะ ลักษณะที่เปลี่ยนไปอยู่ภายใต้อิทธิพลของลัทธิชาตินิยมค่ะสี่ลักษณะที่ยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของลัทธินิยมเยอรมันนะคะ แล้วก็ห้าค่ะ ลักษณะภายในองค์ประกอบของดนตรีโดยตรงนะคะ ก็จะมีคือ
หนึ่งนะคะทำนองลีลาและบรรยากาศของทำนองนะคะ เน้นความรู้สึกอารมณ์ของบุคคลมากขึ้นค่ะ มีแนวสำหรับขับร้องมากขึ้น และความยาวของวลีก็เปลี่ยนไปโดยไม่จำกัดนะคะ สอง การประสานเสียง โครงสร้างของคอร์ดและลำดับการใช้คอร์ด มีเสรีภาพมากขึ้น การใช้คอร์ดเจ็ดคอร์ดเก้าอย่างอิสระนะคะ และการย้ายบันไดเสียงแบบโครมาติก มีบทบาทสำคัญมากค่ะ สาม ความสัมพันธ์ของเสียงหลักและในคีย์ยังมี ยังคงมีการเริ่มคลุมเครือและเลือนลางไปบ้าง เนื่องจากบางครั้งมีการเปลี่ยนบันไดเสียงออก ไปใช้บันไดเสียงที่เป็นญาติห่างไกลบ้างนะคะ สี่นะคะ พื้นผิวในสมัยนี้นะคะ โฮโมโฟนี ยังคงมีความสำคัญมาก counterpoint นะคะ แล้วก็ข้อห้า ความดัง ความดังเบาของเสียงค่ะ ในสมัยนี้นะคะ ได้รับความ ได้รับการเน้น ให้ชัดเจนและทั้งความดังและความเบาเป็นจุดเด่นในจุดนี้ค่ะ
ผลงานที่สำคัญของยุคโรแมนติกนะคะ คือวงออร์เคสตราสมัยโรแมนติกค่ะ จากต้นสมัย บาโรกจนกระทั่งถึงปลายสมัยคลาสสิก ผู้ประพันธ์เพลงต่างก็มีอิสระหลุดพ้นจากการครอบงำในด้านความคิด จึงส่งผลให้ผลงานที่แต่งขึ้นนะคะ ในสมัยนี้มีความสวยสดงดงามค่ะทำให้เกิดการพัฒนาการของวง ออร์เคสตรามาถึงจุดที่เป็นมาตรฐาน เนื่องจากมีการใช้สีสันของเครื่องดนตรีที่แตกต่างกัน เพื่อนำมาใช้ในการแต่งเพลงจึงมีความหลากหลายค่ะ
ก็ตัวอย่างนักประพันธ์เพลงที่มีชื่อเสียงนะครับ จิอาซิโน รอสซินี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ที่เมืองเปซาโร เขาเรียนดนตรีครั้งแรกนะครับกับพ่อและแม่ ซึ่งพ่อเป็นผู้เล่นฮอร์นและทรัมเป็ต ส่วนแม่เป็นนักร้องที่มีเสียงใส ต่อมาเขาจึงได้เริ่มเรียนประพันธ์เพลงแบบเคาน์เตอร์พอยต์อย่างจริงจังกับเทซี่และแมสซี่ที่เมืองโบโลญา จิอาซิโน รอสซินี มีชื่อเสียงจากการประพันธ์โอเปร่าและโอเปร่าชวนหัว มีแนวการแต่งเพลงแบบค่อยๆ พัฒนาความสำคัญของเนื้อหาดนตรีทีละน้อยไปจนถึงจุดสุดยอดในที่สุดครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ